สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะไปปรับเป็นแนวทางของชีวิตนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะมีมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ วันนี้จุดเด่นยังเป็นที่เรื่อง การงานนะครับ บทบาทหน้าที่วิถีการดำเนินชีวิตต่างๆ ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังรักษาระดับได้นะครับ การเงินก็มีทั้งรายรับรายจ่าย บริหารจัดการดีๆ โอกาสของความมั่นคงก็ยังมี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะรู้สึกอึดอัดกับภาระบางอย่าง รวมทั้งอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน อาทิตย์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นราชินีไม้เท้า งานนะครับ สถานะของการงานยังมีความมั่นคง ไม่ว่าท่านทำงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวมีอาชีพอิสระนะครับ ก็ยัง เดินหน้าต่อไปได้สร้างงานสร้างอาชีพได้มีความมั่นคง รวมทั้งเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เกี่ยวกับการงานนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับ ประการต่อมาครับ มาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ดเหรียญ การเงินก็จะมีเรื่องของรายรับและก็รายจ่ายคะเขากันอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องรู้จักวิธีการบริหารการจัดการการดูแลว่าจะทำอย่างไร การเงินจะดีขึ้น คือต้องมีระเบียบนิดหนึ่งในเรื่องของการจัดการการเงินนะครับไม่ใช่ว่าเราได้มาเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายไปหมด อันนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ในช่วงนี้จะมีทั้งการลงทุน มีการบริหารการจัดการการวางแผนตามมาครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับการบริหารกิจการต่างๆการดูแลการติดต่องานการเจรจาธุรกิจต่างๆยังมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับเป็น แปดดาบนะครับแปดดาบคือเป็นภาระข้อผูกพันและก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะอึดอัดใจบ้างในบางเรื่องบางอย่างที่กำลังสะสางแก้ไขอยู่นะครับและบางคนอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานดูจะเป็นจุดแข็งที่ดีมากๆนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ท่านยังรักษาระดับของ สภาพการงานนะครับสถานะการงานต่างๆให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้นะครับรวมทั้งมีคุณภาพมีแนวทางมีวิธีการต่างๆที่ดีอยู่นะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ยังมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้การเงินก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาของการจัดการการบริหารการวางแผนด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าท่านจะมีทั้งรายรับแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลบริหารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินนะครับความรักอาจจะเดินหน้าต่อไปแบบเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรหวือหวาน่าเป็นห่วงจนเกินไปนะครับก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีอยู่นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือไม่คนที่กำลังอยากจะมีความรักก็ยังเดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาคือเรื่องของสุขภาพกับเรื่องของภาระเรื่องของหน้าที่บทบาทบางอย่างที่ท่านรู้สึกว่าอึดอัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะแก้ไขอย่างนี้นะครับต้องคงต้องใช้เวลาบ้างนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันจันทร์ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มี ความมั่นคงที่ดีในเรื่องของงานเงินด้วยนะครับและความรักก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับจะมีความสมบูรณ์พูนสุขความร่ำรวยโอกาสดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยคือความรอบคอบนะครับ วันนี้ละเอียดนิดนึงนะครับ จะคิดจะทำอะไรก็อาจจะมีความช้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานการเจรจาการทำธุรกิจต่างๆ คือรูปแบบต่างๆ คืออาศัยความถูกต้องอาศัยการศึกษาเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป รวมทั้งการที่ท่านอาจจะรอเกี่ยวกับความรักคนรักนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ จะมีความสมหวังแต่ว่าช่วงเวลาอาจจะมี ความล่าช้าหรือไม่ก็อาจจะมีเพิ่มคำว่าการศึกษาการเรียนรู้การดูแลซึ่งกันและกันเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสิบ เหรียญนะครับสิบเหรียญคืองานเงินที่เดินหน้าต่อไปได้นะครับวันนี้การงานก็จะประสบผลสำเร็จนะครับการเจรจาธุรกิจการค้าขายการติดต่อกับลูกค้านะครับจะมีโอกาสนะครับใครที่กำลังจะออกไปทำธุรกิจจะไปติดต่องานจะไปเจรจาเรื่องอะไรนะครับวันนี้มีแนวโน้มที่ดีนะครับและเรื่องของการเงินนะครับก็จะได้รับที่ ที่ดีมากนะครับคือมีเงินเข้านะครับการค้าขายมีกำไรดีมากการเจรจาเรื่องของการเงินจะประสบผลสำเร็จนะครับนี่คือโอกาสที่ดีงานกับเงินเดินหน้าต่อไปได้นะครับมีการวางแผนจัดการบริหาร ที่ดีๆนะครับก็จะเป็นระบบมากขึ้นนะครับในช่วงนี้และประเด็นความรักครอบครัวนะครับครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอาจจะมีทายาทเล็กๆเข้ามานะครับในช่วงนี้เป็นสายใยของความรักที่มีคุณค่าสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็น Justice นะครับเป็นเรื่องของการ แก้ไขปัญหานะครับบางคนอาจจะมีสัญญาไม่ดีนะครับการทำธุรกิจต่างๆถูกเอาเปรียบในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะไป เจรจาใหม่นะครับคือทำความตกลงกันใหม่แก้ไขอะไรที่ไม่ถูกต้องให้มา กลับมาสู่ทิศทางที่ดีได้นะครับการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทบาดหมางไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็เริ่มต้นได้นะครับรวมทั้งเรื่องของ นิติกรรมใหม่ๆเรื่องของกฎหมายนะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพี่น้องชาววัน จันทร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส โชคลาภแนวโน้มทิศทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น เอ็มเพรสนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีนะครับนั่นคือ ความสมบูรณ์โชคลาภทรัพย์สินรายได้ที่ดีมากๆนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินก้อนโตมีเงินเข้ามามากๆก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ วันนี้การงานดีนะครับ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆจากอดีต สัญญาไม่ถูกต้องถูกเอาเปรียบต่างๆนะครับ ก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับ มีแนวโน้มที่ดีขึ้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่การเจรจาธุรกิจจะประสบผลสำเร็จการค้าขายการสร้างรายได้ต่างๆดีเยี่ยม มีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ๆนะครับ ความรักก็ค่อยๆเป็นค่อยไปโอกาสจะลงตัวจะสมหวังก็เปิดกว้างขึ้นมาแล้วนะครับรวมทั้งเรื่องของโชคลาภนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์วันนี้เด่นมากๆ รับทรัพย์ก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาจำนวนมากๆ ชีวิตลงตัวสมหวังมากๆ ทั้งเรื่องของงานเงินแล้วก็ความรักที่รอก็จะลงตัวสมหวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันอังคารนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรัก อุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับ วันนี้การเดินทางดีมากนะครับ ดวงเกี่ยวข้องกับการเดินทางมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะมีแผนงานไปต่างจังหวัดไปเปลี่ยนงานทำงานที่ใหม่เดินหน้าต่อไปนะครับ คือดวงของท่านอยู่ที่การเดินทางด้วย มีโชคลาภก้อนใหญ่รออยู่นะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ บางคนอาจจะถึงจุดของการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือทำอะไรมานานๆซ้ำซากจำเจอยากจะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย วันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้นะครับ รวมทั้งการเริ่มต้นงานใหม่ๆ รับจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดี และเรื่องของการเงินวันนี้รายรับก็เข้ามาตลอดเพียงแต่ว่ารายจ่ายของท่านก็ค่อนข้างจะเยอะ บางคนก็เน้นไปที่จ่ายเพื่อความสุขจ่ายเพื่อการเดินทางจ่ายเพื่อกิจกรรมพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางด้านของวิถีชีวิตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับ นี่ก็เรื่องของการเดินทางรับงานใหม่ มีตำแหน่งใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสร้างอนาคตได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็น กงล้อของวิถีชีวิตที่จะพลิกเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านอย่างมากเป็นพิเศษนะครับบางคนได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญพลิกชีวิตได้นะครับมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งรับเงินจำนวนมากๆแบบพลิกชีวิตได้นะครับไม่ว่าจะมาจากโชคลาภมาจากการงานที่เพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้มากเป็นพิเศษด้วยในช่วงเวลานี้นะครับทำให้ชีวิตของชาววันอังคารเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภนะครับเป็น Star นะครับ Star คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายได้แล้วก็เริ่มต้นได้รับสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือเรื่องของโชคลาภนะครับโอกาสก็จะดีเข้ามาด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับไม่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงงานได้งานใหม่ย้ายที่ทำงานรับงานใหม่เข้ามาทำหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่การเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจเริ่มต้นงานใหม่อะไรต่างๆคือมีการเปลี่ยนแปลงที่มันซ้ำซากจำเจก็เริ่มนะครับเริ่มคลี่คลายปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็จะหมดไปแล้วก็จะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆนะครับและที่สำคัญมีแนวโน้มที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาแบบพลิกชีวิตได้เงินจำนวนมากๆมีค่าตอบแทนมีผลลัพธ์ผลประกอบการรับเงินจำนวนมากๆเป็นโชคใหญ่ สำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพุธ พี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้ท่านก็จะพบโอกาสที่ดีนะครับพบแสงสว่างมีอนาคตสดใสรออยู่นะครับเพียงแต่ว่าณ เวลาปัจจุบันนะครับต้องใจเย็นๆนะครับอาจจะมีความขัดแย้งมีเรื่องข้อเปรียบเทียบอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ในส่วนเหล่านี้ใจเย็นๆและท่านก็จะพบทางออกที่มีความมั่นคงต่อไป ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น ห้าไม้เท้านะครับเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้นะครับวันนี้ต้องหนักแน่นต้องมั่นคงต้องใจเย็นๆเหตุผลต้องมาก่อนอารมณ์นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ควรจะระมัดระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าถ้วยนี่ก็เรื่องของความรักที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับบางคนคาดหวังสิ่งที่จะได้จากคนรักคนที่เราพออกพอใจนั่นแหละนะครับคือผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนที่คิดนะครับก็เกิดความรู้สึกไม่ดีไม่พอใจเกิดข้อเปรียบเทียบมีความทุกข์มีความกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะมีคุณค่าไม่น้อยเหมือนกันนะครับช่วงเวลานั้นอาจจะหงุดหงิดหรือว่าน้อยอกน้อยใจเกินกว่าที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น Hermit นะครับ Hermit คือดวงของคนที่จะเรียนรู้เข้าใจและก็ได้รับโอกาสนะครับท่านอาจจะศึกษาสิ่งที่เป็นปัญหาได้เข้าใจถ่องแท้มากขึ้นบางคนก็เน้นไปที่ทางของเรื่องของการสร้างกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาปฏิบัติธรรมด้วยในช่วงเวลานี้นะครับคือมีกิจกรรมดีๆเข้ามาก็จะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจมั่นคงขึ้นเข้มแข็งขึ้นเข้าใจปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะครับและก็จะพบทางออกมีแสงสว่างมีบุญกุศลส่งเสริมมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือพบกับทางออกที่ดีขึ้นและก็เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่มีความมั่นคงต่อไปครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือโชคลาภสำหรับพี่น้องชาววันพุธนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับวันนี้งานยังดีการเงินยังดีนะครับมีโชคลาภมีโอกาสดีที่เรื่อง ของรายได้การเงินต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะคาดหวังความรักสิ่งที่จะเติมเต็มทางด้านจิตใจมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนมีแนวโน้มที่ดีในการศึกษาเรียนรู้เข้าใจปัญหาต่างๆนะครับพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นรวมทั้งมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาพบกับโอกาสดีๆในชีวิตโชคลาภทรัพย์สินรายได้ก็จะดีขึ้นการงานก็จะดีตามมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ท่านอาจจะต้องคิดและก็พิจารณามากเป็นพิเศษคือเรื่องของการสื่อสารการติดต่อการเจรจาธุรกิจหรือว่าการจะทำอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบหนักแน่นมั่นคงเพราะว่าอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นมาได้และประเด็นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับบางคนคาดหวังสิ่งที่ได้จากคนรักอาจจะไม่เหมือนที่คิดมีการรอคอยเกี่ยวกับความรักอยู่นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้จะมีโอกาสใหม่ๆโลกใบใหม่สดใสสวยงามนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่จะต้องดูแลและก็ระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือประเด็นความคิดอารมณ์นะครับคือวันนี้อารมณ์อาจจะสับสนจิตใจมันอ่อนไหวกับบางปัญหาบางเหตุการณ์นะครับคือคิดเยอะคิดมากบางทีก็กลายเป็นคนอ่อนแอได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสามดาบนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวัง ปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทวันนี้อารมณ์คืออ่อนไหวอยู่แล้วทีนี้ก็หงุดหงิดง่ายด้วยนะครับเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายทะเลาะวิวาทได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องรีบแก้ไขดูแลสภาพจิตใจนะครับอะไรที่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรทำต่างๆเหล่านี้นะครับอะไรที่เป็นปัญหาของความขัดแย้งมักจะมาในช่วงเวลาที่เรากำลังอ่อนไหวทางด้านของอารมณ์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสนะครับทางด้านที่ดีงานก็จะดีขึ้นนะครับมีงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามาด้วยแบบพลิกชีวิตได้นะครับมีชื่อเสียงมี ความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานทั้งงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับแล้วก็มีการเงินดีขึ้นรายรับมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยในช่วงนี้นะครับและความรักก็เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันวิถีชีวิตของท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สดใสขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษแล้วก็ร่ำรวยนะครับดีมากๆในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้ก็มีโชคลาภลูกหลานบริวารนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมากนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้อารมณ์อ่อนไหวจิตใจอาจจะขุ่นมัวได้ง่ายหรือว่าเกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาทได้ง่ายต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับเรื่องโอกาสดีเยี่ยมจะมีงานใหม่งานสำคัญสำคัญแบบพลิกชีวิตได้มีความสำเร็จทั้งเรื่องของ การดำเนินชีวิตที่ดีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีความร่ำรวยทรัพย์สินรายได้มากขึ้นเป็นพิเศษนะครับและนอกจากนี้กิจกรรมดีๆก็จะเกิดขึ้นลูกน้องบริวารนำสิ่งดีๆเข้ามาให้โชคลาภทรัพย์สินรายได้เปลี่ยนแปลงมั่นคงดีขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มี เรื่องของคำว่าสิ่งดีๆโอกาสดีๆนะครับข่าวดีรอคอยแล้วจะสมหวังนะครับมีงานมีเงินมีความรักที่มั่นคงขึ้นก้าวหน้าสู่ความสมบูรณ์มากๆครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบไม้เท้านะครับ สิบไม้เท้าคือโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับวันนี้ได้งานใหญ่งานสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจบารมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับท่านจะได้ดูแลงานใหญ่งานสำคัญมากขึ้นหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งที่เติบโตต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามไม้เท้านี่ก็งานเงินความรักด้วยนะครับการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่มีความมั่นคงการงานก็จะมีข้อตกลงมีการเจรจามีการทำสัญญามีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะเรื่องของการอบรมการเรียนรู้การสัมมนาต่างๆเพื่อสร้างโอกาสเกี่ยวกับการงานของตัวเองนะครับ เรื่องการเงินนะครับก็มีโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับเงินมีเงินหมุนเวียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนหรือว่าเงินค่าตอบแทนต่างๆก็จะดีตามมาด้วยนะครับความรักก็เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นช่วงเวลาของการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่มีความมั่นคงครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Judgment นะครับนี่เป็นเรื่องราวบรรยากาศโอกาสดีนะครับใครที่รองานมีแนวโน้มจะได้งานทำด้วยหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานที่รอแล้วจะสมหวังด้วย เรื่องการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับเงินมีโชคลาภก้อนใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับใครที่รอคนรักอยู่จะสมหวังนี่เป็นเรื่องของบุญกุศลด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาส่งมาให้ท่านได้รับกับความสำเร็จนะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นหกเหรียญนะครับวันนี้โชคลาภโอกาสก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินสะพัดเงินคล่องได้มาจับจ่ายใช้สอยแบ่งปันทำบุญสร้างกุศลต่างๆนะครับวันนี้เงินดีมากๆครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับได้รับงานมีข่าวดีๆนะครับตำแหน่งงานเปลี่ยนแปลงดีมากหรือไม่ก็อาจจะเริ่มต้นทำสัญญาเจรจาตกลงการงานมีงานใหม่เข้ามาตลอดนะครับการเงินก็ดีขึ้นรายรับเริ่มดีขึ้นนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือไม่ก็จะมีโชคลาภเข้ามาตลอดด้วยแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็กลับมาสู่ทิศทางที่ดีคนที่เราคอยความรักจะสมหวังนะครับเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสหรือว่าคน ที่เป็นคนที่ใช่ก็กำลังเข้ามาในวิถีชีวิตด้วยนะครับโอกาสโชคลาภก็ดีขึ้นนะครับมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยในเรื่องของการเงินนะครับท่านก็อาจจะเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้มาจับจ่ายใช้สอยเงินสะพัดวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาววันศุกร์ครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันเสาร์พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การตัดสินใจก็มีส่วนสำคัญนะครับว่าท่านจะเลือกวิถีชีวิตอย่างไรนะครับว่าจะเดินหน้าต่อไปในรูปแบบอะไรบ้างโอกาสคือการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์นะครับเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหนึ่งดาบเป็นเรื่องของการเลือกการตัดสินใจความมุ่งมั่นการเดินหน้าต่อไปสร้างงานสร้างอาชีพหรือว่าวิถีชีวิตจะเลือกแบบไหนนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีช่วงเวลาที่จะต้องจัดการและก็เลือกและก็เดินหน้าต่อไปในสิ่งที่ปรารถนานะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีดาบนะครับนี่ก็เป็นบทบาทของสุภาพสตรีชาววันเสาร์ด้วยว่าจะตัดสินใจอนาคตตัวเองอย่างไรโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านยังมีโอกาสเลือกนะครับเลือกในสิ่งที่ดีนั่นหมายถึงอนาคตของท่านนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น เก้าเหรียญนะครับการเงินกับการงาน ยังดีนะครับยังเด่นนะครับสุภาพสตรีชาววันเสาร์วันนี้ก็ยังเด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับมีการเงินมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นหกถ้วยนะครับโอกาสดีนะครับมีโชคลาภมีงานนะครับงานที่เป็นปัญหาแก้ไขได้งานใหม่ก็เข้านะครับแล้วก็การเงินมีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกเงินไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะครับคือแก้ไขปัญหาของการเงินได้ดีมากแล้วเรื่องประเด็นความรักก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็กลับมานะครับมีข่าวคราวดีๆมีบรรยากาศดีๆมีความสมหวังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเองวิถีชีวิตการงานต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนที่เป็นจุดเด่นคือการแก้ไขปัญหาต่างๆท่านอยู่ในช่วงเวลาที่ดีในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้ไม่ว่าปัญหาของการงานปัญหาการเงินปัญหาความรักนะครับใครที่รองานได้งานทำนะครับใครที่รอการเงินมีโอกาสได้รับเงินแบบฟุกๆมีโชคลาภรับเงินแบบไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็เรื่องความรักด้วยคนที่รอความรักรอคนรักก็จะสมหวังนะครับวันนี้ช่วงเวลาชีวิตดีขึ้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับเป็นการบอกเล่าสู่การฟังในเรื่องของดวงนะครับดูกันแบบกว้างๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้เป็นแนวทางนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ